สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนัค่ะ
สวัสดีคร บ
ตื่นเต้นมาก
<laughs> ตื่นเต้นเพราะว่า
เมื่อกี้ line up หนังคือแบบกรี๊ดมากนะคะ แต่ละเรื่องสุดๆไปเลย
จริง นี่ว่าจะถามอยู่เหมือนกันว่าไลฟ์สไตล์การดูหนังเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
หมายถึงอ่ะงั้นเข้าเรื่องเลยมีเรื่องไหนที่แบบว่าเล็งไว้เป็นพิเศษไหมฮะ
ได้เลย เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่
คือมันเยอะจนแบบอุ๊ยตอนแรกๆคือ
อันนั้นก็อยากดูอันนี้ก็อยากดู
Little Mermaid อยากดูเรื่องนี้ก่อนสักพัก
เอา จริงๆมีแอบถามในหมายถึงว่าก่อนขึ้นเวทีแล้ว บอกว่า
ใช่
Little Mermaid ตั้งแต่ก่อนดู Movie Highlight อีก
ใช่ค่ะ แต่พอดู Movie Highlight ปุ๊บเลือกไม่ได้ เยอะมาก
<laughs>
เยอะมากจริงๆค่ะปีนี้
เยอะมาก หมายแล้วสไตล์การดูหนังของพี่เต้ยปกติเป็นยังไงครับ
ค่ะ จริงๆดูได้ทุกแนวค่ะ แต่ว่าจะเป็นคนชอบแนวที่แบบต้องคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าเป็น
อ๋อ Little Mermaid แล้วนะฮะ
แบบ
นะฮะ
<laughs> ไม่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 
<laughs>
มันก็เป็นหนังที่เราโตมาด้วยไงนึกออกไหม
ใช่ใช่
Little Mermaid อ่ะก็
แบมก็ดูมาตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันเออ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรื่องอื่นๆที่ชอบก็จะชอบหนังที่แบบมันต้องคิดหรือว่าให้แง่คิดดีๆหลังจากที่ดูจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่าโอเคนะครับก็ซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะฮะก็เลือกแล้วก็รอรับชมได้เลยนะครับที่ SF อย่างแน่นอนนะครับแล้ว
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
พี่เต้ยเป็นไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้เป็นการแบบว่า ร่วมมือกันครั้งสำคัญระหว่าง SF และ C2 เลยรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ SF กับ C2 ร่วมมือกันเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าที่เมื่อกี้นั่งฟังอยู่อะค่ะ อันนี้พูดจากใจจริงๆ ก็คือรู้สึกว่าแบบ appreciate มากๆ ทั้งทีม C2 เลยนะคะ ที่ทำผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆแบบนี้มานะคะครั้งแรกสุดที่รู้จัก
อืม
C2 เลยก็คือหน้าพี่แจ็คลอยมาก่อนเลยหนึ่งเสร็จปุ๊บก็เห็นว่าเฮ้ยเขาถือน้ำดื่ม
เออ
C2
เออ
แล้วเต้ยก็รู้สึกว่าเออใช่มันใหญ่จริงๆด้วยเนาะ
<laughs> โอเคเนี่ยเห็นปะมีคนมาช่วยแก้เขินแล้ว
พูดพูดไปแล้วเห็นหางตาโอเค
อย่าหันไป <laughs> เชื่อแบม
อย่าหันไป ค่ะเฮ้ยมันเป็นน้ำดื่มที่ไม่มีฉลากจริงๆแล้วก็ บาร์โค้ดก็ไปอยู่บนฝาด้วยนะคะ
<laughs> เออใช่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้
ใช่
บาร์โค้ดไปอยู่บนฝาใช่แล้ว
นี่นะคะเมื่อกี้พี่พูดคือมันสุดยอดจริงๆแล้วเป็นครั้งแรกของโลกด้วยแล้วก็ได้รู้ว่าแบบได้รางวัลระดับโลกก็รู้สึกแบบ
อืมอืม
มันสุดยอดจริงๆอะทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคด้วยที่จะได้ช่วยสิ่งแวดล้อมร่วมกันอะมันแบบ
เออ ดีใจที่ได้ฟังแบบนี้จากปากของคนที่ก็
ดีใจมาก ค่ะ
take action อย่างจริงจังเหมือนกัน